สวัสดีครับ ผมรามนิสสันพะเยาครับผม วันนี้ผมมาแนะนำรถรุ่นใหม่ของเรานะ New Nissan ALMERA นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นได้รับความนิยมสูงสุดรุ่น V รองท็อปของเรานะฮะ เรามาดูกันว่าเทคโนโลยีอะไรบ้างที่ได้รับความนิยมตอนนี้นะครับ มาดูกันเลยครับ ด้วยความปลอดภัย 360 องศา กล้องรอบคันนะครับ แล้วก็จับวัตถุเคลื่อนไหวที่เข้ามาในรัศมีของกล้องรอบคันเลยนะครับ ในส่วนของผู้ขับขี่ก็จะมีหน้าจอ แสดงสถานะต่างๆ ในการขับขี่ ระบบ Cruise Control นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนอื่นนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ รีโมทใหม่นะครับตรงนี้สามารถกด Engine Start ได้เลยนะครับ สตาร์ทนอกรถได้ในรัศมี 60 เมตรนะครับ เทคโนโลยีล่าสุดของเราครับผม เรดาร์เซนเซอร์ เตือนก่อนการชน เบรกฉุกเฉิน ไฟหน้า LED Full ทั้งคันนะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light Signature ไฟท้าย LED สวยงามชัดเจนในรุ่นของ Almera เป็นเอกลักษณ์นะครับบูมเมอแรงเอกลักษณ์ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดใจให้ด้วยนะครับ เราจะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ขอบพระคุณครับ